เราและเขาจะได้ครองคู่กันหรือเปล่า เราจะวิเคราะห์ได้จากอะไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ฝรั่งผ่านในสิ่งที่เราเห็นกันนะคะ ไม่ได้ผ่านคำพูดนะ แต่ผ่านในสิ่งที่เราเห็นค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาค่ะก็จะมีหลายคนเนาะส่งประวัติมาให้พี่ทอวิเคราะห์ค่ะ ถึงความเป็นไปได้ที่จะได้มาใช้ชีวิตคู่กันได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งเอาจริงๆค่ะ มันยังมีอีกหลายปัจจัยหลายสเต็ปมากเลยนะคะ กับการที่เราจะต้องเรียนรู้ผู้ชายคนหนึ่งค่ะ ถ้าใครคิดจะเดินทางรัด เร่งรีบนะคะ กับความรักอยากที่จะไปอยู่กับเขาเร็วๆ อยากให้เขาพาเราไปอยู่ด้วยเร็วๆนะคะ โดยการที่เราทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้เขามาครอบครองนะคะ แบบนี้นะคะ ผลลัพธ์แบบนี้นะคะ อาจจะดีค่ะ ดีตอนไหน ดีช่วงเริ่มต้นค่ะ ดีช่วงเริ่มต้นช่วงแรกที่คุณสตาร์ทค่ะนะคะ แต่โปรโมชั่นและคุณค่าในตัวของคุณเองเนี่ยจะหายไปอย่างรวดเร็วเลยค่ะนะคะ เราจะเห็นได้ว่าในเดทแรกๆเนี่ยที่คุณมาเยี่ยมเยียนในต่างแดนเนี่ยเขาจะยังปฏิบัติดีกับคุณอยู่นะคะ เขายังปฏิบัติยังทำดียังเอาใจดูแลใส่ใจคุณดีอยู่นะคะ แต่นะคะโปรโมชั่นตัวนี้นะคะจะหมดไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งบางคนตั้งแต่เดทแรกเลยด้วยซ้ำไปนะคะท้ายๆเนี่ยก็เริ่มที่จะไม่ดีกันแล้วนะคะ เริ่มหมดโปรแล้วตั้งแต่เดทแรกที่คุณมาเยือนประเทศเขาเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ พี่ทอจะเอาตัวอย่างข้อมูลนะคะ ที่เพื่อนๆส่งมาค่ะ ซึ่งตัวอย่างนี้ค่ะเป็นข้อมูลที่ละเอียดมากนะคะ เขียนมาค่ะ อ่านเข้าใจง่ายนะคะ ถึงจะยาวแต่ก็ให้ ทำให้การวิเคราะห์นะคะ มันมีข้อมูลได้มากยิ่งขึ้น เราจะได้วิเคราะห์ได้ชัดเจนขึ้นนะคะ การวิเคราะห์นี้จะช่วย ใน เบื้องต้นแค่นั้นนะคะ จะช่วยคุณคิดคุณตัดสินใจในเบื้องต้นเท่านั้นค่ะ สิ่งที่สำคัญในความสัมพันธ์นะคะ ก็คือความสม่ำเสมอค่ะ แล้วก็เวลาค่ะ ที่คุณและเขาจะต้องมีให้กันนะคะนะคุณจะต้องใช้เวลาในการดูผู้ชายคนนี้ว่าเขาให้ใจคุณมากน้อยแค่ไหนค่ะ มาค่ะ พี่ท้อจะอ่านให้ฟังนะคะ ในข้อมูลของน้องที่ส่งมานะคะ น้องบอกว่าน้องอายุ 37 ปีค่ะ ไม่เคยมีแฟนค่ะ บุคลิกใจเย็นค่ะ ไม่ชอบทะเลาะนะคะ ขี้เกรงใจขาดความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ขี้อายค่ะ อันนี้คือข้อมูลส่วนตัวของตัวผู้หญิงนะคะ ที่ให้พี่ท้อมานะคะ ซึ่งเราสามารถวิเคราะห์ตัวน้องได้ แล้วตอนนี้ค่ะเราก็ได้คุยกับฝอเยอรมันค่ะมาได้ 6 เดือนแล้วค่ะเขาอายุ 48 ปีค่ะหย่ามาแล้ว 9 ปีลูก 3 คนค่ะเป็นแฝด3เลยแล้วก็อายุเยอะแล้วค่ะอายุ 25 แล้วโตกันหมดแล้วนะคะ เขามีอาชีพรับเหมาปูกระเบื้องนะคะบุคลิกของเขานะคะใจเย็นจริงจังรักครอบครัวมีเป้าหมายชัดเจนกินง่ายอยู่ง่ายเอาใจใส่ดีอันนี้คือการวิเคราะห์ของผู้หญิงนะคะซึ่งวิเคราะห์ผ่านแล้วก็ส่งมาให้พี่ทอฟังนะคะซึ่งเราจะเห็นได้จากว่าผู้หญิงคนนี้นะคะเขาก็มีการสังเกตว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้เป็นยังไงนะคะซึ่งพัฒนาการการคุยของเราทั้งคู่ค่ะเร็วมากค่ะเพราะเราได้คุยกับเขาตั้งแต่วันแรกนะคะคุยกันตั้งแต่วันแรกเลยนะคะว่าเราต้องการความสัมพันธ์แบบไหนนะคะอันนี้ค่ะคีย์หลักที่อยากให้ทุกคนนะคะปี้แบบอย่างที่ดีแล้วนำไปเอาไปใช้ได้เลยนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องไปลองผิดลองถูกนะคะการที่เราบอกจุดประสงค์เป้าหมายของเราให้ชัดเจนไปเลยเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่ดีมันจะได้ไม่เสียเวลา นะคะบางคนคุยกันไปนะคะคุยกันไป 4-5 ปีก็ยังไม่มีเป้าหมายคือพอเราไม่บอกเป้าหมายไปเนี่ยผู้ชายก็เลื่อยเปื่อยนะคะแล้วเราก็คุยกับใครก็ไม่รู้ที่เป้าหมายเราไม่รู้เลยว่าเป้าหมายของเราตรงกันหรือเปล่านะคะอย่างในกรณีนี้นะคะว่าก็คือบอกกับเขาไปเลยว่าเรามีเป้าหมายในการใช้ชีวิตคู่อย่างไรก็คือคุยกันแบบตรงไปตรงมาเลยเปิดอกคุยกันเลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาทั้งสองฝ่ายนะคะซึ่งพอคุยกันค่ะเราทั้งสองก็มีเป้าหมายที่ตรงกันค่ะอันนี้คือหนึ่งค่ะที่เราสกรีนค่ะเราสามารถสกรีนผู้ชายนะคะที่จะเข้ามาคุยกับเราได้ในระดับหนึ่งนะคะในการที่เรา บอกเขาไปอย่างชัดเจนตั้งแต่เริ่มต้นค่ะข้อดีนะคะข้อดีมีแต่ข้อเสียก็มีข้อเสียก็คือเราจะขาดการเขาเรียกว่าขาดโอกาสในหลายๆอย่างนะคะแต่พี่ทอคิดว่าข้อดีมากกว่าเพราะว่าข้อดีเนี่ยเราสกรีนคนที่ใช่เข้ามาเท่านั้นไม่ใช่ว่าเราคุยกันไปอุ้ยทักมา10คนเราคุยหมด10คนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นค่ะการที่เรานะคะบอกเป้าหมายที่ชัดเจนอย่างสมัยตัวพี่ทอเองสมัยก่อนพี่ทอก็จะบอกทุกคนเลยนะคะเป้าหมายของพี่ทอชัดเจนเลยค่ะฉันอยากมีลูกบอกกับทุกคนเลยนะคะซึ่งถ้าใครไม่มีลูกเขาก็จะได้ไม่เข้ามาคุยกับเราใช่ไหมถ้าเขาคนไม่รักเด็ก ฉันจะบอกเลยว่าฉันรักเด็กฉันอยากมีลูกฉันอยากมีก็คืออันนี้คือเป้าหมายของฉันนะคะนะ การมีครอบครัวพี่ทอไม่ได้พูดด้วยพี่ทอบอกว่าแค่ฉันอยากมีลูกนะคะเพราะฉะนั้นผู้ชายทุกคนนะคะคนที่เข้ามาจะต้องยอมรับตรงจุดนี้ของตัวเราให้ได้ค่ะนะคะกระทั่งตัวอย่างตัวคุณจรเนี่ยเขาไม่ได้อยากมีลูกแล้วนะเพียงแต่ว่าเขารู้ไงรู้ว่าเป้าหมายในชีวิตของเราเนี่ยเริ่มต้นของเราคือเราต้องการแค่มีลูกเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเขาก็จะต้องคล้อยตามเราถ้าเกิดเขาต้องการเราจริงๆเขาจะต้องคล้อยตามเรานะคะแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เราต้องการนั่นเองค่ะนะคะแล้วทีนี้ น้องเขียนมาต่อค่ะว่า ซึ่งนะคะส่วนตัวเขาเนี่ยก็ต้องการที่นะคะจะสร้างครอบครัวใหม่อีกครั้งนะคะคือเป้าหมายของน้องเนี่ยบอกว่าเราอยากสร้างครอบครัวนะอยากมีลูกนะเพราะว่าน้องก็อายุเยอะแล้วใช่ไหมตัวผู้ชายก็บอกว่าเขาก็ต้องการสร้างครอบครัวใหม่อีกครั้งนะคะแล้วเขาก็อยากมีลูกอีกคนค่ะนะคะเพราะเขาก็รักเด็กแล้วก็ชอบเด็กมากๆเลยนะคะแล้วเราและเขาค่ะก็ปิดโปรไฟล์ค่ะแล้วก็เริ่มพูดคุยกันอย่างจริงจังเลยค่ะเนี่ยพี่ทอจะให้ดูนะคะอย่างในกรณีอย่างเงี้ยนะคะคุยกันแค่6เดือนเองแต่ว่าเรารู้เรื่องราวกันมากมายเพราะอะไรน้องบอกว่าน้องอะนะคะคุยทั้งเช้าทั้งเย็นด้วยวิดีโอคอลนะคะอันนี้คือสิ่งสำคัญนะคะที่ทุกๆคนจำเป็นที่จะต้องมีนะคะถ้าคุณอยากที่จะเรียนรู้ศึกษาใครนะคะถ้าไม่อยากเสียเวลานานๆเป็นแรมปีนะคะบางทีคุยกันแรมปีมาเจอกันเอาไม่ใช่ด้วยเพราะว่าอะไรเพราะคุณขาด connection ที่มันใกล้ชิดกันอย่างเงี้ยนะคะถ้าคุณคุยกันเช้าเย็นนะคะคุณจะมีความรู้สึกว่าเราเนี่ยรู้จักกันมานานมากรู้จักกันอย่างรวดเร็วเหมือนอย่างที่น้องบอกมาคือคุยแค่6เดือนแต่เรารู้ตัวตนกันและกันทั้งหมดแล้วนะคะและตัวผู้ชายค่ะเขาก็ถามเราละเอียดมากเลยค่ะถึง plan ในอนาคตว่าเราจะสามารถย้ายไปอยู่กับเขาได้ไหมถ้าเราตกลงปลงใจกันนะคะแล้วเราต้องการมีลูกกี่คนนะคะแล้วแผนที่เขาคุยอยู่ด้วยนั้นจะมีเราอยู่ด้วยเสมอนะคะจะมีเราอยู่ในนั้นด้วยเสมอเลยนะคะอันนี้ก็คืออีกหนึ่งนะคะที่อยากให้คุณสังเกตนะคะสาวๆนะคะเวลาพูดคุยอะไรกันนะคะถ้าเกิด เขาจินตนาการนะคะว่ามีเราอยู่ในนั้นด้วยนะคะนั่นคือเขาคือในใจเขามีแต่เรานะคะเช่นเราจะไปเที่ยวนี่กันนะเราจะไปเกาะช้างกันนะเราจะไปเกาะสมุยกันนะถ้าเราไปเจอกันอะไรเงี้ยก็คือเรามีคำว่าเรานะคะนะอย่างที่น้องบอกนะคะบางครั้งเนี่ยเราก็คิดในใจว่าทำไมเขาช่างจินตนาการจังนะคะนั่นคือในหัวใจเขามีแต่เรานั่นเองค่ะนะคะเขาวางแผนค่ะว่าจะมาหาเราที่เมืองไทยก่อนนะคะแล้วก็อยากไปทำความรู้จักกับครอบครัวของเราค่ะนะแล้วก็ยังคุยกันถึงเรื่องว่าเราเนี่ยคิดยังไงกับเรื่องแต่งงานด้วยนะคะแต่เราก็บอกค่ะว่าขอเจอกันก่อนนะและถ้าทุกอย่างชัดเจนนะคะเราเข้ากันได้ดีนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันก็จะ ค่อยมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะให้สังเกตอีกนิดนึงนะคะคำพูดนี้ประโยคนี้สามารถ copy น้องไปได้นะคะเป็น คำตอบที่สวยมากเลยค่ะเป็นคำตอบที่ฉลาดมากๆเลยนะคะฉลาดตอบค่ะเพราะว่าการที่ผู้ชายนะคะ มาขอเราแต่งงานนะคะมาขอเราแต่งงานมาขอมาที่จะมีอะไรกับเรานะคะวิธีการตอบเราไม่ปฏิเสธค่ะนะคะเราไม่ปฏิเสธแต่เราจะแบ่งรับแบ่งสู้ให้ความหวังเขาด้วยนะคะในขณะเดียวกันเราก็ยังมีคุณค่าอยู่ในตัวนะคะการที่เขามาเมืองไทยแล้วมาทำความรู้จักกับเราก่อนนั่นคือเป็นสิ่งปกติธรรมดาเลยค่ะที่ทุกคู่จำเป็นที่จะต้องมีก่อนที่จะพูดคุยกันไปถึงสเต็ปเรื่องการแต่งงานนะคะเราไม่สามารถที่จะแต่งงานตัดสินใจได้ในรักระยะทางไกลโดยที่ยังไม่ได้เจอกันนะคะนะในคำตอบนี้พี่ท้อถือว่าเป็นคำตอบที่ฉลาดมากค่ะนะคะน้องบอกว่าขอทำวันนี้ให้ดีก่อนนะคะเขาก็รับฟังค่ะนะผู้ชายเขาจะเห็นว่าเราเนี่ยมีกึ๋นเรามีสมองนะคะแล้วเขาจะอึ้งกับคำตอบที่ได้รับนะคะนะแล้วเราก็คุยกันทุกวันค่ะเช้าเย็นผ่านวิดีโอค่ะและเราก็พูดคุยกับลูกเขาเนี่ยผ่านวิดีโอด้วยและก็ยังมีโอกาสพูดคุยกับคุณลุงคุณป้าของเขาด้วยเหมือนกันนะคะส่วนตัวเขาก็ได้คุยกับแม่ของเราด้วยผ่านวิดีโอคอลเหมือนกันค่ะอันนี้คือส่วนหนึ่งค่ะที่อยากจะให้คุณได้เห็นนะคะคือคนที่เขาจะเริ่มชัดเจนจริงจังกับเรานะคะเขาจะไม่เก็บเราไว้เป็นความลับนะคะเขาจะไม่เก็บเราไว้เป็นความลับในกรณีนี้พี่ท้อคิดว่าผู้ชายคนนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆเลยนะคะที่ให้เราเนี่ยคุยวิดีโอคอลกับลูกของเขานะคะแล้วลูกของเขาก็อายุ 25 แล้วด้วยนะคะก็ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนมากๆซึ่งคิดว่าเขาจะต้องมั่นใจในระดับหนึ่งค่ะต้องมั่นใจในระดับหนึ่งเขาถึงให้เรานะคะพูดคุยกับญาติของเขาหรือว่าให้คุยกับลุงป้าของเขาอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็คือ เขาค่อนข้างที่จะโอเพนกับเรานะคะคนที่ใช่นะคะให้สังเกตนิดนึงคนที่ใช่นะคะเราจะไม่สงสัยอะไรเขาเลยไม่ใช่เพราะว่าเรานิสัยดี เราไม่สงสัยเขาไม่ใช่เรานิสัยดีไม่ใช่ว่าเราไม่ใช่คนอยากรู้อยากเห็นแต่เป็นเพราะว่าผู้ชายนะคะผู้ชายเขาจะพยายามทำทุกอย่างค่ะให้เราไว้ใจเชื่อใจมั่นใจกับตัวเขานั่นเองค่ะเขาจะทำทุกอย่างเปิดเผยทุกมุมให้เราเห็นหลายคนหลายคู่ค่ะคือผู้ชายเนี่ยยังเหมือนมีความลับอะไรอยู่โดยที่ไม่บอกให้คุณรู้นะคะเราไม่สามารถที่จะพูดคุยกับเขาได้ทุกวันนะคะ บางครั้งอาจจะหายไปช่วงเสาร์อาทิตย์บางครั้งอาจจะหายไปในวันหยุดยาวนะคะแบบนี้ค่ะต่างๆนานาโดยที่เขาไม่บอกให้เรารับรู้โดยที่เขาไม่แจ้งให้เราทราบนะคะอยู่ๆก็หายไปเลยติดต่อไม่ได้เลยส่งข้อความไปก็ไม่อ่านเลยนะคะนะซึ่งก่อนหน้านี้มันดีนะคะแต่พอวันเสาร์อาทิตย์ปุ๊บหายไปเลยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ขอให้คุณนะคะเอ๊ะนิดนึงนะคะความสัมพันธ์ที่คุณมีความรู้สึกสงสัย ความสัมพันธ์ที่คุณมีความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมคุณจะต้องเข้ามาหาพี่ทอนะคะ นั่นแหละค่ะ คือความสัมพันธ์ที่เขาไม่ได้แสดงความชัดเจนให้เราได้เห็นได้รับรู้ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยเกิดความรู้สึกไม่มั่นใจ แล้วก็ยังมีความรู้สึกว่า มันยังไม่ใช่ คือเซนส์ของคุณเนี่ยจะบอกเองนะคะ แล้วนะคะน้องก็บอกมาว่าเขาไม่ได้รวยนะคะ ทำงานเก็บเงินใช้สอยประหยัดค่ะ แต่ไม่งกค่ะนะคะ อันนี้คือการวิเคราะห์นะคะ ซึ่งเรายังไม่ได้มาอยู่เอง อันนี้เราก็ยังไม่รู้ ซึ่งโดยปกติฝรั่งนะคะ การใช้จ่ายเงินของเขาเนี่ยก็จะมีเหตุผลนะคะ คือถ้าไม่ใช่คนรวยจริงๆ เขาจะไม่ได้แบบจ่ายเงินแบบไม่มีเหตุผลนะคะ นะ ส่วนใหญ่จะซื้อจะจ่ายอะไรเขาก็จะต้องคิดนิดนึงนะคะ นะ เขาจะต้องมีเหตุผลในการใช้เงิน ซึ่งพี่ทอมองว่าเป็นการบริหารเงินเนาะ เป็นผู้ชายที่บริหารเงินเป็นนะคะ แล้วนะคะ น้องบอกว่าแต่ช่วงหลังๆเนี่ยค่ะ เขาดู เหนื่อยๆ เหมือนเราจะคุยกันน้อยลงค่ะนะคะ ก็น้องก็เลยบอกว่าสงสัยว่าเขาคงจะเหนื่อยงาน ซึ่งเราไม่อยากที่จะทำตัวงี่เง่ากับเขานะคะ เพราะเราก็พยายามที่จะฝึกความอดทนของเราด้วย เพราะว่ารู้ว่าวันข้างหน้าเนี่ย จะต้องไปเจออะไรอีกข้างหน้าแน่นอนนะคะ จะต้องเจอความอดทนอะไรอีกข้างหน้าเนี่ยมากมายแน่นอนนะคะ ซึ่งอันนี้กรณีนี้พี่ทอก็จะมองว่าโอเคคุณมีความเข้าใจชีวิตนะคะ มีความเข้าใจ step นะคะ คือมันอาจจะไม่ได้หวือหวาตลอดเวลานะคะ การคุยกันของเราสองคนเนี่ยบางครั้งมันอาจจะมี drop ลงมาบ้างนะคะ อาจจะมี drop มาบ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ก็ให้คุณสังเกตค่ะว่าคุณยังพูดคุยวิดีโอกันอยู่ทุกวันหรือเปล่านะคะ ถ้ายังคุยกันทุกวันนะคะ คือบางเหตุการณ์เนี่ย บางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่มีมุกอะไรให้พูดคุยนะคะ อาจจะแบบว่าเริ่มรู้สึกว่าชินๆกับคุณนะคะ วิธีการนะคะที่จะทำให้การพูดคุยเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ กลับมาสนุกเหมือนเดิมก็คือคุณจะต้องออกไปหา เขาเรียกว่ากิจกรรมอะไรทำเพิ่มมากขึ้นค่ะ เพื่อความเร้าใจนะคะ เพื่อความเร้าใจยังไง เพราะว่าในถ้าคุณเนี่ยดำเนินกิจวัตรประจำวันเหมือนกันทุกวันเลยเนี่ย ผู้ชายเดาได้ ผู้ชายเรียนรู้ชีวิตคุณหมดแล้ว รู้หมดแล้ว เช้าสายบ่ายเย็นคุณทำอะไรอยู่นะคะ ช่วงระยะเวลานี้คุณทำอะไรอยู่เขารู้หมดแล้ว มันก็เลยทำให้เรื่องการพูดคุยเนี่ยมันเริ่มน้อยลงนะคะ เริ่มเพราะว่ารู้หมดแล้วไม่รู้จะคุยอะไร ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องออกไปหาวัตถุดิบค่ะ วัตถุดิบซึ่งเราจะหาได้จากที่ไหน วัตถุดิบเนี่ยเราก็หาได้จากสิ่งที่เราไม่เคยทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไปเที่ยวในที่ใหม่ๆนะคะ หรือการไปเรียนคอร์สเสริมหรืออะไรเนี่ยค่ะ ไปทำอะไรในสิ่งที่เราไม่เคยทำนะคะ ไปเจอในสิ่งคนที่เราไม่เคยเจอ อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถมีวัตถุดิบมีเรื่องที่จะมาพูดคุยให้สนุกกันมากยิ่งขึ้น แล้วในกรณีนี้นะคะ ก็ถ้าจะให้พี่ทอวิเคราะห์นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณเป็นไปได้ด้วย พี่ทอคิดว่าโอเคเลยนะ คิดว่าโอเคเลยนะ เพียงแต่ว่ามันจะต้องอาศัยเวลาค่ะนะคะ ว่าเมื่อเจอกันแล้วนะคะ นิสัยเข้ากันได้หรือเปล่านะคะ นิสัยไปกันได้ไหมนะคะ แล้วก็เราเนี่ยคือหนึ่งอย่างที่พี่ท้อสังเกตนะคะ วิเคราะห์อย่างหนึ่งนะคะ คือการเขียนของน้องนะคะ การเขียนเข้ามาเนี่ยมีจังหวะจะโคน มีเว้นวรรค มีเขาเรียกว่าทำให้เราอ่านง่าย ซึ่งภาษาไทยเป็นแบบนี้ก็คิดว่าเวลาน้องพิมพ์ภาษาอังกฤษเนี่ย กระบวนการคิดในสมองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีความคิดนะคะ มันก็จะทำให้เป็นเสน่ห์อีกหนึ่งอย่างค่ะในการพูดคุยกับฝรั่ง เพราะว่าหนึ่งการพูดภาษาอังกฤษอย่างของ น้องเนี่ยนะคะ คนเยอรมันนะคะ ซึ่งเขาไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษเขาแย่กว่าเราซะด้วยซ้ำนะคะ ในกรณีบางคนนะคะ ภาษาอังกฤษผู้หญิงดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ คือเราก็จะจำเป็นที่จะต้อง อยากให้เกิดความเข้าใจผิดกันในตัวอักษรใช่ไหมนะ เวลาพูดคุยอะไรกันก็ให้เคลียร์หลายสิ่งหลายอย่างค่ะ เราเกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจกับสิ่งที่เขาพูดนะคะ ซึ่งมันต่างวัฒนธรรมนะ บางทีผู้ชายก็จะพูดอะไรตรงๆออกมา นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้กันต่อไปค่ะ ก่อนจากกันนะคะพี่ท้อให้นะคะให้เทคนิคอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่คุณจะทำให้คุณเนี่ยได้เจอคนที่ดีนะคะ เจอความรักที่ดีนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ คุณจะต้องมีความมั่นใจว่าคุณจะได้เจอรักแท้นะคะ ความมั่นใจตรงนี้จะต้องมีนะคะ คุณจะต้องมีอยากบอกว่าเอ้ยตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยฉันไม่เจอรักแท้เลย ฉันคงไม่เจอหรอก ห้ามมีความคิดนี้แบบนี้นะคะ ห้ามคิดแบบนี้เด็ดขาดค่ะ จะต้อง จำระลึกอยู่เสมอค่ะว่า เราเนี่ยจะต้องเจอรักแท้แน่นอนนะคะ ข้อที่2ค่ะ คุณจะต้องมั่นใจค่ะ จะต้องมั่นใจว่าเราจะต้องเจอคนดีแน่นอนค่ะ เจอคนดีแน่นอนนะคะ ตรงนี้ค่ะ ความรู้สึกตรงนี้นะคะ ความรู้สึกนึกคิดตรงนี้ให้ฝังเข้าไปใต้จิตสำนึกเลยค่ะว่าเราจะต้องเจอคนดีแน่นอนนะคะ ข้อที่3ค่ะ ข้อที่3นะคะ ให้มั่นใจตัวเองค่ะ ว่าเราจะมีชีวิตที่มีความสุขแน่นอนค่ะนะคะ ไอ้ตรงนี้นะคะ ข้อนี้นะคะ การที่เราจะมีความสุขหรือเปล่าอยู่ที่ความคิดตัวเราเองค่ะนะคะ คนที่มีเงินเท่ากัน เรามีความสุขไม่เท่ากันนะคะนะ เรามีความสุขไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นคุณจะมีความสุขหรือเปล่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเงิน แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณเรียนรู้ที่จะมีความสุขได้หรือเปล่านั่นเองค่ะ ข้อที่4ค่ะ ให้มั่นใจตัวเองค่ะ ว่าตัวเราเนี่ยมีของดีนะคะ ต้องมั่นใจว่าตัวเราเองมีของดีนะคะ ใครๆก็อยากได้เรา แล้วก็เราจะเปิดรับแต่คนที่ดีเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะนะคะ 4 ข้อนี้เทคนิค 4 ข้อนี้เอาไปจำเอาไปใช้นะคะ ฝึกคิดทุกๆวันทุกๆเช้านะคะ แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นแน่นอนค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างของน้องนะคะที่เขียนมานะคะ ก็โอกาสหน้านะคะ พี่ทอก็หวังว่านะคะ เราจะได้กลับมาอัปเดตเรื่องของน้องอีกต่อไปนะคะ วันนี้ขอบคุณแล้วลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
Hey, I'm seeing the sun.